สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Gartoon Handicrafts สำหรับคลิปนี้บีจะพามาถักนี่เลยค่ะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะ ซีรีส์นี้เรามาอยู่กันยาวๆนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้บีใช้เป็นไหมคอตตอนซอฟนะ ตัวคอตตอนซอฟตัวนี้เป็นขนาด 3 ply ใช้คู่กับเข็มเบอร์ 3/0 หรือ 2.2 มิล ไหมเข็มถักนะคะ ใช้ในสิ่งที่ตัวเองถนัดได้เลยนะ ชอบไหมตัวไหนชอบเข็มแบบไหนนะคะ เขาจะมีของของเขาคู่กันอยู่แล้วเนาะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลย มีไม่เยอะนะคะ มีใยสังเคราะห์ แล้วก็เข็มเย็บนะ เอาไปวางไว้ตรงไหนแล้วเอ่ย นี่เอ่ย แล้วก่อนที่เราจะเข้าไปดูวิธีทำ ใครนะคะอยากให้ทำคลิปแบบไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวบีจะทยอยทำออกมาให้ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปเนาะ อุปกรณ์อื่นๆบีแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เข้าไปซื้อตามลิงก์ได้เลยนะ เข้าไปดูวิธีทำกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะ ก่อนอื่นเราจะขึ้นโซ่ 5 โซ่ในแถวที่ 1 นะคะ ให้ขึ้นโซ่ไปก่อน 5 โซ่ 1 2 3 4 5 แล้วถัก x ลงบนโซ่นะคะ ทั้งหมด 4x ด้วยกันในแถวที่ 1 1 2 3 4 พลิกชิ้นงาน ขึ้นโซ่ 1 ครั้ง หลังจากนี้แถวที่ 2 ถึงแถวที่ 5 แถวที่ 2 ถึงแถวที่ 5 เราจะถักแถวละ 4x ขึ้นโซ่ 1 ครั้ง พลิกชิ้นงาน แล้วก็ 4x นะคะ แถวที่ 2 เริ่มเลย 1 2 3 4 พลิกชิ้นงาน ขึ้นโซ่ 1 ครั้ง แถวที่ 3 1 2 3 4 พลิกชิ้นงาน โซ่ 1 ครั้ง ได้ 3 แถวแล้วนะคะ ไปแถวที่ 4 กัน พลิกชิ้นงานขึ้นโซ่1ครั้ง อีก 4x ในแถวที่ 5 พอได้ออกมาแล้วนะคะ รูปทรงก็จะประมาณนี้ก่อน แล้วก็แถวที่ 6 ก็พลิกชิ้นงาน ขึ้นโซ่1ครั้ง ถักไป 4x และโซ่ 8 ถักไปก่อน 4x 1 2 3 4 ถักโซ่ไป 8 โซ่ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ได้ 8 โซ่แล้ว จับไว้นะคะ แล้วไปแถวที่ 7 ถักโซ่อีก 1 โซ่ ถัก x ลงบนโซ่ 8x แล้วก็ 4x ตรงหลักนี้นะคะ ถักไปก่อน 8x 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วถัก x ลงบนชิ้นงานอีก 4 ครั้ง 1 2 3 และ 4 ได้ออกมาแล้ว เป็นรูปทรงแบบนี้ อาจจะมีเสียงกลองดังเล็กน้อยนะคะ ที่บ้านสอนดนตรีนะ ถ้าใครสนใจในเชียงใหม่มาเรียนกันได้ พลิกชิ้นงานนะคะ ขึ้นโซ่1ครั้ง ไปในแถวที่ 8 และแถวที่ 9 แถวที่ 8 นะคะ ถัก 12x นะ 8 และ 9 ถักไปแถวละ 12x 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 ขึ้นโซ่1ครั้งแล้วพลิกชิ้นงานถักไปอีก 12x ในแถวที่ 9 ตัวอักษรตัว H นะคะ ถักง่าย <laughs> ง่ายนะคะ ไม่ค่อยซับซ้อนนะ จริงๆไม่ซับซ้อนในทุกๆตัวนะคะ แต่เราต้องเข้าใจว่าแต่ละจุดที่มันต้องเพิ่มเนาะ มันต้องเพิ่มไปตรงไหนฝั่งไหนยังไงนะคะ พอได้ออกมาแล้วนะคะพลิกชิ้นงานหลังจากนี้แถวที่10ถึงแถวที่15ให้ขึ้นโซ่1ครั้ง แล้วถัก 4x 1 2 3 4x แถวที่10พลิกถัก1ครั้ง 1 2 3 4 แถวที่11ถักไปจนครบ15เลย12 13 14และ15ขึ้นโซ่ จบงานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่ออีกฝั่งกันเลยนะ ฝั่งนี้นะคะเราจะถักไป 4x นะขึ้นโซ่ก่อน1ครั้งนะคะ ขึ้นโซ่แล้วถัก 4x นะ1 2 3 4ตรงนี้นับเป็นแถวที่10นะคะพลิกชิ้นงานขึ้นโซ่1ครั้ง ถักไป 4x ก็เป็นตั้งแต่แถวที่10ถึงแถวที่15 10 11 12 13 14แถวสุดท้าย โซ่1ครั้งแล้วถัก 4x ในแถวที่15อีกด้านหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะ อีกฝั่งด้านล่างพลิกมาแบบนี้ มาถักฝั่งนี้ให้เต็ม ก็บีก็จะนับเป็นแถวที่10เหมือนกันนะคะตรงนี้ก็จะเป็น part ที่3แล้วที่เรา ถักเพิ่มเนาะ ถักไป 4x แถวที่10พลิกโซ่1ครั้ง แถวที่11 12 13 14และสุดท้าย แถวที่15จบงานได้เลย เดี๋ยวเราไปเก็บไหมให้เรียบร้อยกันก่อนนะคะ เราได้ออกมาแล้วนะคะ ถัก2ชิ้นด้วยกันนะ แล้วเราจะนำมาประกบคู่นะคะ แล้วถัก X รอบชิ้นงาน ใครจะเอาไปแปะติดชิ้นงานแบบไหนนะคะ ก็ใช้ชิ้นเดียวก็ได้นะ ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าอยากได้อ้วนๆพองๆเป็นพวงกุญแจนะคะ จะแนะนำให้ประกบแล้วใส่ใยข้างใน มากันเลยนะ ถัก X รอบเลย ตรงมุมเหมือนเดิมนะคะ ถ้าอยากให้มุมโค้งมุมสวยแบบมีเหลี่ยมๆก็ถักสัก 2x หรือว่าจะขั้นโซ่1ตรงมุมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ใยเข้าไปนิดนึง ปิดจบงานได้เลยนะคะ เก็บปลายไหม อย่างที่บอกนะคะ ไม่ต้องตกใจถ้าน้องออกมาบุดบุดเบี้ยวๆนะคะ ลองจับน้องแต่งทรงดูก่อนนะ เกลี่ยเกลี่ยใยบีบบีบใย ให้เขา เข้าที่เข้าทางนะคะ เรียบร้อย ตัวอักษรตัว H ของเรา เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้าง ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยว่าเป็นยังไงหรือว่าอยากให้ถักชิ้นไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ